สวัสดีค่ะสวัสดีจากรัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
น้องเกลเข้าไปทำไม ออกมาครับ
วันนี้อยากชวนทุกคนมาดูความซนของฝรั่งน้อยวัย1ขวบ8เดือนค่ะดูเอาเถอะค่ะ
แม่ก็นึกว่าเสียงอะไรตกใจ หรือออกมาดู เฮ้ย
รื้อชั้นของเล่นออกมาไว้ข้างนอก
ออกมา
แล้วตัวเองก็เข้าไปข้างในแทนค่ะ
เดี๋ยวหัวก็เปิร์กหรอกหัวก็เปิร์กข้างบน
แม่สอบถามรอบหลังจับใจความได้ว่าฝรั่งน้อยต้องการที่จะหาแท่งสีค่ะสีระบายสีค่ะแม่เลยนึกได้ว่าเขาเคยเห็นแม่เอาแอบไว้ในชั้นค่ะ
ออกมาครับ เก็บใส่กลางคืนใช่ไหมจะหาอะไร น้องเคียวหาอะไร เข้าไป เอามาได้ข้างนอกลูกมาเร็วๆเก็บมาช่วยกันเก็บเลยถ้างั้นน่ะ มาครับ
ได้ซื้อแท่งสีแท่งระบายสีเอามาไว้ให้น้องก่อนหน้านู้นนะคะตอนที่กลับเมืองไทยแล้วคือแท่งสีมันหักค่ะคือน้องอะหักหักหัก
มาครับ มาเก็บ ไม่เอาไม่เข้าไปไม่เข้าไปออกมาครับ น้องเคล เขาเอากล่องใส่ข้างในไม่ได้คนเข้าไปข้างในไม่ได้ให้คนเข้าไปข้างใน
แล้วทีนี้แม่ก็เลยไปซื้อมาให้ใหม่ค่ะ
มา ดูหัวเปิร์กนะ
แต่พอซื้อมารอบนี้น้องไม่ระบายสีค่ะ
หัวเปิร์กแล้วก็จะร้องไห้แงๆนะ
คือระบายสีแต่ว่าไม่ได้ระบายลงในหนังสือระบายสีอะค่ะ
น่ะเปิร์กยัง เปิร์กยัง เมื่อกี้แม่ได้ยินเสียงเปิร์กใช่ไหม
แต่ว่าไประบายที่ฝาบ้านแทนค่ะ
ออกมา
ฝาบ้านประตูห้องน้ำประตูห้องนอนทั่วเลยค่ะ
ออกมาครับ เร็วๆพี่ตังไปไหนพี่ตังวิ่งหนีเลยเหรอ
ทีนี้แม่ก็เลยต้องเอามาซ่อนไว้ค่ะ
พี่ตังได้ยินเสียงอันนี้เปิ๊กใช่ไหม เสียงของหล่นใช่ไหมพี่ตังวิ่งหนีเลยนะ
ฝรั่งน้อยก็เลยรื้อของลงมาค่ะ
น้องเกลออกมาลูกมาไม่ต้องแล้วออกมาแม่จะเก็บ no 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 ออกมาออกมาตัวน้องเกลออกมาเดี๋ยวแม่จะเอานี้เก็บ
ไม่รู้ว่าเป็นปกติของวัยนี้ไหมคะ
แม่จะเอานี้ของเล่นเก็บเข้าไป ออกมาครับเดินออกมา
คือชอบรื้อของค่ะ
เดินออกมา อ๋อนั่นรูปภาพใช่ไหมรูปภาพสัตว์ต่างๆมาเดี๋ยวแม่เอานี้เข้าก่อน
คือถ้าวันนี้อยากจะเล่นรถ แล้วหารถไม่เจอเขาก็จะหา หาอยู่นั่นแหละค่ะ
เอ๊ะ
รถคันอื่นอยู่ข้างหน้าก็ไม่สนใจ
เกี่ยวอะไร เอามาเก็บเดี๋ยวเก็บก่อน
ค้นค้นลื้อลื้อ
เก็บก่อนครับ
จะเอาแต่รถที่ตัวเองต้องการให้ได้อะค่ะ
เก็บของเล่นของเล่นแล้วก็ของเล่นเก็บตามใส่กล่อง
แม่ก็คอยตามเก็บค่ะ
ตาม อะไร
แต่ดีหน่อยว่าที่บ้านเปลี่ยนห้องของเล่นของน้องเคลออกมาไว้เป็นห้องนี้แทนค่ะ
นั่งลงยังไม่เก็บของเล่นยังของยังไม่เก็บเสร็จเลยอ่ะ จะอ่านสัตว์ต่างๆใช่ไหมพี่ตังมาแล้วพี่ตังไปไหนมา
ส่วนพี่ตังๆ
ตังอะไรแม่พี่วิน
ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรเสียงดังเสียงเปิ้งเสียงของหล่น
พี่ตังได้ยินเสียงของหล่นดังๆเลยใช่ไหม
ดังๆอย่างเงี้ยก็จะวิ่งจู๊ดหายตัวไปทันทีเลยค่ะ
ตังวิ่งหนีเลย
พอเหตุการณ์สงบแล้วถึงจะกลับมาค่ะ
น้องเธอมีคนนี้ใช่ไหม นี่มันสัตว์ต่างๆใช่ไหม โอ
คือจริงๆแล้วปกติห้องนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ
้ fox fox อันนั้นตัวอะไรครับ
แล้วทีนี้เห็นว่าห้องนี้ค่ะมีพรมแล้วก็อยู่ใกล้ห้องครัวด้วยค่ะ
penguin
เวลาล้มก็จะล้มเจ็บน้อยหน่อยค่ะ
fox fox
แล้วเวลาหิวก็อยู่ใกล้ครัวค่ะ
นี่จะตก นี่ใช่ไหม
อันนี้เอาความสะดวกสบายของคนเลี้ยง
อันนี้ตัวอะไรครับ นี่ตัวอะไรลูก
ล้วนๆค่ะ
What is it?
ก็เลยขนของเล่นมาไว้เป็นห้องนี้แทนค่ะ
นี่ตัวอะไรครับ เอ้า ตัวอะไรลูก What is it? ไม่สนใจ ไม่สนใจแม่เลยอะโอเค